สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมบอสซิลสยิวกิ้วผมไม่รักให้คุณไม่น้อย แต่ผมก็รักคุณได้ไม่นาน ผมไปสยามผมไปเจอคนสวย เธอเป็นอาหมวยมากับเสื้อสายเดียว และที่สำคัญเธอมาคนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเดินไปขอเบอร์ สวัสดีครับ ผมยังโสดนะครับ คุณชื่ออะไรครับ คุณยังโสดใช่ไหม ผมอาจไม่รอไม่รวยเหมือนใคร แต่ว่าหัวใจผมพร้อมจะยกให้คุณ เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ฟังกี้ ถ้าจะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาส์เพราะว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆอยู่ด้วยกันจนเช้าคุยกันให้ถึงใจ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  Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอน โอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอน Yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน เหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนโอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านล็อกก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes yes
เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเฉียวแบบนี้สิถูกใจ
เธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเฉียวแบบนี้ที่ถูกใจ
เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดี่ยวแบบนี้สิถูกใจ
เธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ที่ถูกใจ Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอน Yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนเข้าเว็บ YouPorn ดู reference ก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes Oh yes, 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 yes.